สวัสดีนะครับ ขี้กึ่ม Channel นะครับผม วันนี้ซ่อมบล็อก ตัวนี้นะครับ OSUKA อันนี้เอาตัวรับต่อตอนเลยนะครับ คือบล็อกกดแล้ว มีไฟไฟขึ้นกระพริบแต่ มอเตอร์เหมือนจะหมุนแต่ก็ไม่หมุนนะครับ ใครที่กำลังมีปัญหาตัวนี้นะครับผม เปลี่ยนตัวนี้เลย ผมซื้อมาร้อยกว่าบาทนะครับนี่คือตัวใหม่ร้อยเจ็ดสิบห้าบาทรวมส่งนะครับ เปลี่ยนแค่ตัวนี้ ของผมนะครับคือของผมอาการคือ ใส่แบตใส่อะไรครบแล้วกดสวิตช์สวิตช์ตัวนี้เนาะมันจะอยู่ตรงนี้กดสวิตช์แล้วไฟขึ้นกระพริบแล้วก็ มอเตอร์มันจะ กระตุกครับกระตุกตึกตึกตึกแต่ไม่หมุนครับผม อ่าเคยคิดว่าตัวสว่านมันพังไม่รู้ว่าอะไรพังผมก็ไม่รู้เหมือนกันตอนนั้น ก็ไปดูพี่ๆเขาซ่อมกันใน YouTube นะครับ สรุปว่าของผมเปลี่ยนตัวนี้นะครับหมุนปกติ แล้วก็หาใน Lazada ใน Shopee นะครับว่าบอร์ด บอร์ดบล็อกไฟฟ้าอะไรประมาณนี้นะครับมีมีทุกรุ่นนะครับแล้วก็ถ้าไม่มั่นใจก็แกะออกแล้วก็ไปเทียบดูในรูปนะครับอันนี้ง่ายๆ อันนี้คืออันนี้คือบัตรคีเสร็จแล้วมันก็จะมาแค่ตัวนี้นะครับมีสายไฟมาอย่างนี้แล้วก็มาบัตรคีใส่นี้ แล้วก็เสียบสายแล้วก็บัตรคีนี้ใส่อันนี้ยังไม่สวยนะครับเดี๋ยวยังไม่เก็บงานเดี๋ยวจะเอาออกแล้วก็เอาสายหดใส่ อันนี้คือใส่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวลองให้ดู นี่คือง่ายๆครับ กดไฟขึ้นครับผม หมุนนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ อันนี้ยังไม่ประกอบหัวเกียร์นะครับ ซ้ายขวาได้นะครับ โอเคครับ สำหรับใครที่มีปัญหาบล็อกไฟฟ้านะครับ OSUKA ก็ จัดเลยนะครับเปลี่ยนตัวนี้ ไม่รู้ว่าของแท้มันกี่ร้อยนะครับแต่ผมสั่งมันแค่ ร้อยเจ็ดสิบห้าบาทเอ้ยร้อยเจ็ดสิบหกบาทนะครับรวมส่ง ประมาณนี้ครับผม ก็ขอบคุณที่รับชมครับผมใครมีปัญหา ก็ไปเขาเรียกอะไรนะพอเป็นแนวทางนะครับ พอเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาว่าซื้อมาก็ ตังเรานะครับมันเสียดายครับ ซ่อมใช้นะครับครับผมขอบคุณครับ